เอา จารย์ต้า รับขันก่อน รับขันก่อน
รับขันมา
วันนี้วันพระ อ้าว รับขันไว้ ยกขันไว้ จับเอาขันหน่อย
เอาไปวัด
เออ ไปวัด เดี๋ยวก็ค่อยไป
ไปวัด
เออ รับขันหน่อย
ตา อย่าสนใจเทียน
เออ
ถือ
อ้าว ถือ ถือ ถือ
ถือจาน
เออ
จาน
เอา ถือเอาจานหน่อย หน่อยนึง
ตัวนี้
เออ เอา จับจานหน่อย โอ้ย อาจารย์ข่อยคือ เออ นี่แหละ จับอย่างนี้แหละ เอา ยกใส่หัวหน่อย ยกขึ้น เออ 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 เอา เอา มา มา เอา บารมีเจ้าที่เจ้าทางมื้อนี้เด้อ อาจารย์แอตต้าจะขอโชคขอลาภขอเปิดดวง สามตัวตรงตำลาวเย็นนี้ ตำลาวเย็นนี้ รอบ 2 ทุ่มครึ่ง เอา เขย่าพอหรือยัง
ยัง
เอา เขย่าอีกรอบหนึ่ง เชื่อ ช่วย ว้าย โอ้ย หล่นออกหมดแล้ว เอา ให้จารย์ต้าจับมัน เอา จารย์ต้าจับ
จับ เอา จับเลย จับ
เอา จารย์ต้าอยากเขย่าเหรอ
เอา อยาก
เขย่า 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 เอา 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 จับเลย จารย์ต้าจับทีนี้
จับเลย
เอา จารย์ต้าจับ
จับเลยจ้า
เออ จับขึ้นมาหนึ่งอัน เอา เปิดดู จารย์ต้าได้เลขอะไร
เลขที่ออก
เลขที่ออก เลข 0 เออ ได้ 0 เอา ก็เข้าใหม่ ก็ใหม่ ก็ใหม่ เออ เออ ก็ใหม่ ก็ใหม่ เอา ก็ใหม่ เอา จารย์ต้าจับอีก เอา เอา จารย์ต้าหยิบเลย
จารย์ต้า
หยิบขึ้นมา เอา เปิดดู จารย์ต้าได้เลขอะไรอีก
สาเล อย่าว่า
เอา เปิดเร็วๆ อย่าลีลา จารย์ต้าอย่าลีลา รีบเปิด เลข 9 ตัวนี้เลข 9 แล้ว เอา 09 อ้าว อีกหมายเลขหนึ่ง ได้ 0 ได้ 9 แล้ว ฮะ
Happy birthday อะ
เอา Happy birthday เดี๋ยวค่อยแฮป นู่นนู่นนู่น อีกหนึ่งใบ อีกหนึ่งเลข เอา เอา เอา
เอา ล้วงลงไป
เอา ล้วงลงมา อีกหนึ่งหมายเลข เอา หนึ่งหมายเลข หยิบมาเลย หมายเลขอะไร หมายเลขที่ 3 เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง เลข 8
098
098 อ้าว
เอายก
098 เอา
ยก ยก
สาธุทีนี้
อ้าว ได้แล้ว ได้แล้ว อ้าว สาธุ
พอแล้ว พอแล้ว อาจารย์อย่าลวง
เอาไปวัดไหนอะ
เออ เอาไปวัดหัวคำก็ได้ หรือไปวัดหนองเค็งก็ได้ วัดจารย์ต้าแหละ เอา
โอเคนะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง 098 ตำลาวเย็นนี้ครับผม รอบ 2 ทุ่มครึ่งเด้อพี่น้อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้จักรยานในการรับชม <laughs> ครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ ขอบคุณครับ